สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลในรายการข่าวข้ามคืนทางช่อง นิว18 รายงานพิเศษสัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับการประชุมนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลมีอะไรน่าสนใจไปฟังพร้อมๆกันครับ ต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานกันทั่วหน้านะครับสำหรับการกลับมาของโควิด -19 ระลอก 2 โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือสวฮ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย จัดงาน Thailand Halal Assembly 2020 ระหว่างวันที่ 22-23 ธันวาคมที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด ดุลยภาพทางเศรษฐกิจเชิงนิเวศฮาลาล ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์เสมือนจริง มีความพิเศษมากมายทีเดียวครับ
ทุกปีเราจัดงานเป็นลักษณะของ actual นะครับก็คือจัดกันในพื้นที่จริง มีเรื่องของงาน Expo เข้ามาร่วม มีเรื่องของการจัดแสดงนิทรรศการและก็กิจกรรมอื่นๆนะครับซึ่งเป็นข้อจำกัดนะฮะที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะแยกงานแต่ละงานออกจากกันได้ แต่ในงานปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดเป็นงาน virtual นะฮะทั้งเป็น virtual conference และก็ virtual expo ทำทุกอย่างเหมือน เดิมทุกอย่างเลยนะครับ มีห้องประชุม มีหอประชุมนะฮะมีการแสดง Expo ซึ่งเราจะจัดในเดือนมีนาคม Equity Concept of Halal คำว่า Equity เนี่ย นะฮะจะหมายความว่ามันมีสมดุลแล้วก็มีความยุติธรรมนะฮะตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าอันนี้คือคอนเซปต์แนวคิดในเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ และก็นวัตกรรม
โดยงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลถือเป็นงานที่มีผู้เข้าร่วมกว่า 30 ประเทศ วิทยากรมากกว่า 24 คนเลยล่ะครับ และยังมีงานดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ครับ ไปติดตามกันต่อครับ เริ่มงานแรกกันที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เดินหน้าสานต่อแบรนด์ไทยซีเล็คโดยร่วมมือกับผลิตภัณฑ์มีดคมคม เปิดตัวทีมไทยซีเล็คคมคม Food Journey ร่วมค้นหาร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คผ่านเส้นทางสายนักปั่นจักรยาน 5 จังหวัดครับ
ก็ทางกรมนี่เราคัดเลือกนะครับ โดยมีคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิและก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร ก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับ ทั้งพี่น้องชาวไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงชาวต่างชาตินะฮะ ให้ลองเลือกนะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารไทยที่ได้รับป้ายสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะครับ
ไปต่อกันที่บริษัทแฮวอนจำกัดเปิดตัวแฮวอน Hair Care Purify and Anti Air หัวเชื้อเซรั่มสุดเข้มข้นที่จะช่วยเคลียร์สารพัดสัญญาณร้าย ให้หยุดชะงักทำลายเส้นผม โดยได้ตั๊กบงกชคงมาลัยเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะก็จริงๆก็ อยากให้ทุกคนลองใช้ผลิตภัณฑ์ฮาวอนดูนะคะก็แล้วก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ
สโมสรกีฬา BBG จัดงานแถลงข่าวแสดงความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬา BBG Princess Cup 2021 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ประจำปี 2564 โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-25 มกราคม 2564 มีรายละเอียดอะไรไปฟังพร้อมกันครับ
ก็ขอให้นะครับประชาชนทั่วไปที่เป็นนักกีฬาก็ดีนะครับมาสมัครการแข่งขันรายการนี้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเทเบิลเทนนิสก็ดีนะครับแล้วก็อยากให้ประชาชนทั่วไปที่ต่อให้ไม่ใช่นักกีฬาก็ดี มาเดินภายในงานนะครับภายในงานก็จะมีทั้งอุปกรณ์กีฬามาจำหน่ายมีทั้ง souvenir shop ของสโมสรเองนะครับซึ่งก็รายได้เนี่ยจะนำไปช่วยเหลือน้องๆกลุ่มนี้ต่อไปแล้วก็ จะมีการแสดงโชว์ในวันเปิดตัวนะครับแล้วก็เข้าเฝ้ารับเสด็จพระองค์ภาที่จะเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยครับผม
ปิดท้ายกันที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมทดสอบตลาด โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาคุณภาพดีให้มีคุณภาพมาตรฐานได้ยกทัพขบวนสินค้าโอท็อปจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศจำนวน 95 ผลิตภัณฑ์ได้แก่สินค้าประเภทอาหาร เครื่องดื่ม ผ้า เครื่องแต่งกาย ของใช้ ของที่ระลึก อาหาร และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารสำหรับให้ท่านมาเลือกช็อปในที่เดียวครบ ณ ศูนย์การค้าเควิลเลจช้อปปิ้งมอลล์สุขุมวิท 26 ระหว่างวันที่ 19-20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาครับ ครบทุกความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับ และวันนี้ทีมข่าวข้ามคืนทางช่อง นิว18 ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ